ไอ้ทิดเป็นคนบ้านบ้านอยู่ปลายนาท้ายหมู่บ้านที่คนในเมืองไม่มีทางรู้จัก ทุกเช้าเขาจะตื่นก่อนฟ้าแดงล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดินเข้านาแบกจอบไม่เคยบ่น ข้าวเช้าก็แค่ข้าวคลุกน้ำปลาบางวันก็แกล้มไข่เจียวแค่นั้นเขาก็พอใจแล้ว เขาเป็นคนเงียบๆไม่เจ้าชู้ไม่ดื่มไม่เที่ยว แต่ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนเขาคือคนแรกที่เข้าไปช่วยโดยไม่ต้องมีใครร้องขอ คนทั้งหมู่บ้านรักเขาบอกว่าผู้ชายแบบนี้หายากแต่คนที่อยู่ข้างเขากลับไม่เห็นค่า ฝ้ายเป็นเมียของทิศสวยจนคนในตลาดต้องเหลียวมองขนาดแม่ค้าขายหมูยังชม เธอไม่ต้องออกแรงทำนาแค่ดูแลบ้านทำกับข้าวแต่กลับบ่นเหนื่อยเกือบทุกวัน ฝ้ายไม่ชอบกลิ่นคาวดินไม่ชอบแดดร้อนๆไม่ชอบเสียงไก่ตอนเช้า อยากไปอยู่เมืองเธอบ่นแบบนี้ทุกวันทั้งตอนล้างจานและตอนนอน เธอบอกว่าเบื่อขี้ควายเบื่อเสียงจักจั่นอยากแต่งหน้าสวยๆแล้วเดินห้าง ทิดฟังแล้วเงียบแค่ยิ้มบางๆแล้วหันไปตัดหญ้า เพราะเขาไม่อยากขัดใจเมีย ฝ้ายเริ่มไม่อยู่บ้านตอนกลางวันบอกว่าจะไปช่วยแม่ขายของที่ตลาดแต่กลับมาดึกทุกวัน บางคืนกลับมาทั้งที่แต่งหน้าเต็มน้ำหอมฉุนไปถึงรั้วบ้านทิดก็ยังไม่พูดอะไร เขาแค่ถามว่ากินข้าวมาหรือยัง แล้วก็ไปตักน้ำให้ล้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนกลางคืนฝ้ายเล่นโทรศัพท์นานขำคนเดียวทั้งคืนไม่หันมามองผัวเลยสักแวบ บางคืนเสียงข้อความดังทั้งชั่วโมง พอทิดขยับตัวฝ้ายก็รีบหันจอหนีแล้วบอกว่าเพื่อนทักมา แต่เพื่อนที่ไหนจะทักตอนตีสองทิดเริ่มสงสัย แต่ยังไม่พูดอะไรเหมือนเดิม เขาคิดว่าอาจเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เมียกำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเดี๋ยวก็คงดีขึ้นเอง เขาไม่รู้เลยว่าฝนกำลังตั้งเขาในใจเมียเขา และมันจะตกลงมาแรงกว่าที่เขาคิด แค่ตอนนี้ยังไม่มีฟ้าแลบให้เห็น แต่เมฆดำเริ่มก่อตัวช้าๆโดยที่เขาไม่ทันระวัง ฝ้ายยังคงบ่นเรื่องเมืองบ่นเรื่องหมู่บ้านที่ไม่มีอะไรเลยบ่นเรื่องผัวที่ไม่เคยพาไปเที่ยว แต่ทิดก็ยังเป็นคนเดิมขยันเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม ตั้งแต่ฝ้ายเริ่มไปตลาดบ่อยๆ โทรศัพท์ของเธอก็แทบไม่วางมือ หน้าจอแชทเด้งถี่ทั้งวัน โดยเฉพาะตอนค่ำๆ ยิ่งดึกยิ่งดัง ทิดแกล้งนอนหลับ แต่หูยังได้ยินเสียงติ้งอยู่เป็นระยะ บางคืนฝ้ายหัวเราะคิก เหมือนอ่านอะไรตลกมาก ทั้งที่ทิดกำลังนอนข้างๆ เขาหันไปมองเงียบๆ เห็นเมียรีบซ่อนโทรศัพท์ใต้หมอนแล้วแกล้งหลับ ทิดรู้ทันแต่ไม่พูด แค่ถอนใจแล้วหันหลังให้ เหมือนยอมรับแต่ไม่เข้าใจ วันหนึ่งฝ้ายอาบน้ำแล้วลืมโทรศัพท์ไว้ ทิดนั่งอยู่หน้าบ้านกับหมา สายตาเหลือบไปเห็นหน้าจอที่ยังไม่ดับ ข้อความเด้งขึ้นว่าคิดถึงนะคนดี ตามด้วยรูปหัวใจแล้วก็มีชื่อว่าพี่ตั้ม หัวใจทิดเหมือนโดนบีบ มือไม้เย็นวาบแต่ยังไม่เปิดเข้าไปดู แต่พออีกครั้งฝ้ายเผลอวางโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะ หน้าจอไม่ได้ล็อก ทิดมองซ้ายขวาแล้วเปิดดู แชทยาวเหยียด มีทั้งคำหวานรูปยิ้ม กับข้อความว่า เมื่อคืนพี่ยังไม่หายคิดถึงเลย เขาเลื่อนดูช้าๆ ใจเต้นแรงแต่มือยังนิ่ง มีทั้งนัดเจอกัน และรูปที่ฝ้ายส่งไปหาผู้ชาย ทิดวางโทรศัพท์เบาๆ เหมือนวางของร้อน แต่ใจยังร้อนอยู่ข้างใน เขาไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะโกรธดีหรือเสียใจดี เลยเดินไปยืนเงียบๆหน้าคอกวัว เสียงวัวหายใจแรง คล้ายกับจะเตือนว่า มันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว คืนนั้นฝ้ายกลับดึก บอกว่าแม่ล้มหน้าร้าน ต้องพาไปหาหมอ ทิดแค่พยักหน้า ไม่ถามอะไรเพิ่ม เขาแค่ยื่นขันน้ำให้ล้างหน้าแล้วเดินเข้าห้อง แต่ในใจเขาไม่ได้เชื่อแล้ว เพียงแค่ยังไม่อยากเปิดศึกตอนนี้ จากคนนิ่งๆ ทิดเริ่มเก็บทุกการเปลี่ยนแปลงแปลง เริ่มสังเกตการแต่งตัวของเมียที่ดูไม่ใช่คนจะไปตลาด เสื้อรัดรูปกางเกงฟิตฟิต แต่งหน้าจัดจนเห็นขนตาชัด กลิ่นน้ำหอมลอยนำมาก่อนตัว เขาเริ่มจับตาทุกก้าวเดินของฝ้าย แม้จะไม่พูด แต่ในใจเริ่มมีคำถามเต็มไปหมด แต่ที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การนอกใจ แต่เป็นแววตาของฝ้ายที่ไม่มีความรักให้เขาอีกแล้ว มันไม่ใช่สายตาแบบคนเบื่อผัว แต่มันคือสายตาของคนที่หลุดไปอยู่กับคนอื่นแล้วจริงๆ และนั่นคือครั้งแรกที่ทิดยอมรับว่าเมียกูเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากทิดรู้ความจริง เขาก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองเงียบๆ ไม่ใช่เปลี่ยนไปโวยวาย แต่เปลี่ยนเป็นคนที่มองทุกอย่างรอบตัวให้ชัดขึ้น ทุกคำพูดของฝ้าย ทุกก้าวเดินของเธอ เขาเก็บไว้ในใจหมด ฝ้ายยังคงแต่งตัวจัด ไปตลาดทุกวันไม่เคยขาด บางวันกลับมาหัวค่ำ บางวันก็ไม่กินข้าวบ้าน บอกว่าอิ่มแล้ว แต่ลืมเช็ดลิปสติกที่มุมปาก ทิดทำเป็นไม่เห็น แต่ในใจมันอัดแน่น เหมือนนั่งอยู่บนไฟร้อนๆ วันหนึ่งฝนตกปรอยๆตอนเย็น ทิดออกไปดูวัวที่คอกหลังบ้าน เขาได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนคุยกันเบาๆอยู่หลังเล้าไก่ของยายคำ ที่ร้างมานานแล้ว ด้วยความสงสัย ทิดค่อยๆเดินล้อรั้วไปช้าๆ ไม่ให้ฝ่าใบไม้เสียงดัง พอแหวกพุ่มไม้เข้าไปใกล้ เขาก็เห็นภาพที่ทำให้ใจแทบหยุดเต้น ฝ้ายยืนคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ตัวสูงขาวแต่งตัวเหมือนคนเมือง หน้าตาคุ้นๆ ทั้งสองคนยืนใกล้กันมาก ฝ้ายหัวเราะเบาๆ มือแตะไหล่เขาแบบไม่เขิน ทิดหลบอยู่หลังต้นกล้วย ไม่ได้พูดไม่ได้ร้อง มีแต่น้ำในตาที่มันไหลออกมาเอง เขาหยิบโทรศัพท์เก่าๆขึ้นมา กดอัดคลิปไว้ช้าๆ มือสั่นนิดหน่อยแต่ยังนิ่งพอ เสียงฝ้ายพูดว่าฝ้ายทนอกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้ว มันชัดกว่ามีดที่แทงกลางใจ หลังจากวันนั้น ทิดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขานิ่งขึ้นอีก แต่ในความนิ่งนั้นมีแผนบางอย่างกำลังเริ่มต้น แบบที่ฝ้ายไม่มีวันรู้ทัน เขาเริ่มปรึกษาผู้ใหญ่บ้านที่เคารพกันเหมือนพ่อแท้ๆ เพื่อหาทางออกแบบคนมีสติ ผู้ใหญ่บอกให้ทิดใจเย็น อย่าเพิ่งทำอะไรด้วยอารมณ์ ให้รอดูว่าสุดท้ายฝ้ายจะเอายังไง เพราะบางทีกรรมก็มาไว แบบไม่ต้องใช้ไม้เรียวหรือคำด่า แค่ปล่อยให้มันย้อนกลับไปเอง ทิดฟังแล้วพยักหน้า เขาเข้าใจดีว่าบางเรื่องมันต้องรอเวลา คืนนั้นทิดนอนมองฝ้าเพดาน ฝ้ายหลับข้างๆแบบไม่รู้เรื่อง โทรศัพท์ยังวางใกล้มือเหมือนเดิม ทิดลืมตาทั้งคืน ไม่มีน้ำตาแล้ว มีแต่ความแน่ใจว่าเขาจะไม่ใช่คนโง่อีกต่อไป หลังจากเห็นกับตา ทิดก็ไม่ได้ทำอะไรบุ่มบาม เขาเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้เงียบๆ ทั้งรูปทั้งคลิปทั้งเสียงพูดของฝ้าย เขายัดใส่โทรศัพท์เก่าแล้วซ่อนไว้ใต้กระสอบข้าว ตอนกลางวันเขาทำนาตามปกติ ตอนกลางคืนก็นอนนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝ้ายยังคงเหมือนเดิม บางวันกลับดึก บางวันก็กลับมาแบบไม่พูดกับใคร เสื้อผ้าสั้นลงทุกวันท่าทางเริ่มไม่เกรงใจผัวแต่ทิศก็ยังเฉย เขารู้แล้วว่าถ้าความรักมันขาดต่อให้ซ่อมยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม ทิศไปหาผู้ใหญ่บ้านตอนบ่ายขี่รถเครื่องคันเก่าที่ควันขโมงฝุ่นจับเต็มเบาะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแก่ใจเย็นฟังเรื่องทั้งหมดแล้วก็พยักหน้าเบาๆ อย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้ผู้ใหญ่เตือนปล่อยให้เขาเลือกทางเดินเอง คำเตือนนั้นเหมือนน้ำเย็นราดลงใจทิศไม่รีบไม่เร่งเขารู้ว่าสุดท้ายความจริงมันหนีไม่พ้น เขาเริ่มเก็บเงินไว้ต่างหากไม่ให้ฝ้ายรู้ตัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นทุกอย่าง บางวันเขาไปช่วยงานศพฟรีๆไปวัดไปทำบุญ ใครๆก็ชมว่าใจเย็นเหลือเกิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าความเย็นของเขาเกิดจากความเจ็บที่มันลึกจนชาไปแล้ว คืนหนึ่งฝ้ายเผลอหลับสนิท ทิศลองหยิบโทรศัพท์เมียมาดูอีกครั้ง ในแชทยังเต็มไปด้วยคำหวานเหมือนคนไม่รู้จักคำว่าผิด พี่ตั้มชวนหนีบอกว่าจะพาไปอยู่เมืองหาเงินง่ายสบายไม่ต้องทำนาอีกต่อไป ฝ้ายตอบกลับด้วยอิโมจิหัวใจแล้วบอกว่ารอแค่โอกาสเหมาะๆทิศอ่านจบแล้วยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ไม่มีใครเคยเห็นยิ้มแบบคนยอมปล่อย เขาไม่ได้ยิ้มเพราะมีความสุขแต่ยิ้มเพราะเข้าใจว่าถึงเวลาต้องเลือกอยู่กับความจริง เช้าวันต่อมาเขาเริ่มซ่อมคอกวัวซ่อมเล้าไก่ล้างยุ้งข้าวเก่าๆที่ไม่ได้ใช้นาน ชาวบ้านนึกว่าเขาฟิตแต่จริงๆเขากำลังเตรียมพื้นที่ชีวิตใหม่โดยไม่มีฝ้าย ฝ้ายเห็นทิศเปลี่ยนไปเริ่มถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ทิศแค่ยิ้มแล้วบอกว่าไม่มีอะไร เขาไม่ทะเลาะไม่ซักไม่จ้องหน้าทำเหมือนไม่รู้เรื่องแต่ใจเขาเริ่มถอยออกมาเรื่อยๆ ฝ้ายไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่เคยง้อเธอแทบตายตอนนี้เขาเริ่มไม่สนใจเธอแล้วจริงๆ แล้ววันที่ฝ้ายรอคอยก็กำลังใกล้เข้ามาวันที่เธอคิดว่าจะเป็นอิสระ วันนั้นฟ้าครึ้มทั้งบ่ายลมแรงจนต้นกล้วยเอนเสียงฟ้าร้องห่างๆเหมือนเตือนอะไรบางอย่าง ทิศกำลังล้างคอกวัวฝ้ายเดินมาหาเงียบๆหน้าตาเรียบเฉยไม่มีแววเศร้า ฝ้ายจะไปอยู่กับพี่ตั้มเธอพูดแบบไม่ลังเลเหมือนคิดมานานแล้ว ทิศวางสายยางลงช้าๆสบตาเมียที่เคยรักสุดหัวใจแล้วพยักหน้าเบาๆ เขาไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ถามเหตุผลไม่ได้ห้าม เขาแค่หันไปมองท้องฟ้าที่ฝนเริ่มตกเม็ดแรกลงบนหลังคา ฝ้ายเดินเข้าบ้านอย่างรีบๆคว้าเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ไม่มีคำลาไม่มีคำขอโทษมีแค่เสียงล้อกระเป๋าลากผ่านพื้นปูน กับเสียงรองเท้ากระทบดินเปียกๆรถกระบะคันหนึ่งจอดรออยู่หน้าบ้านคนขับคือพี่ตั้มใส่แว่นดำยิ้มกว้างเหมือนได้รางวัล ฝ้ายวิ่งขึ้นรถไม่หันกลับมามองส่วนทิศยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับ เขามองรถค่อยๆเคลื่อนออกจากบ้าน เหมือนคนที่เห็นชีวิตบางอย่างขับหายไปต่อหน้า ฝนเริ่มตกหนักลงเรื่อยๆจากโปรยบางๆกลายเป็นสาดซัดทั่วนา ทิศยืนนิ่งกลางสายฝนเสื้อเปียกจนแนบตัว แต่เขาไม่ขยับไปไหน ข้างๆมีหมาตัวเก่าชื่อด่างนั่งมองเขาเหมือนจะเข้าใจหางตกเหมือนรู้ว่านายเศร้า ไม่มีเสียงฟูมฟายไม่มีคำสาปแช่ง มีแค่ความเงียบกับเสียงฝนที่ซัดหลังคาจนดัง พอตกกลางคืนทิศเดินเข้าไปในบ้านเปิดไฟดวงเดียวในครัวแล้วนั่งกินข้าวกับปลาทูตัวเดียว ข้าวเย็นชืดน้ำพริกหมดรสแต่เขากินไปเงียบๆเหมือนเป็นมื้อสุดท้ายของความรัก บ้านทั้งหลังดูว่างเปล่าเสื้อผ้าของฝ้ายหายไปหมดเหลือแค่กลิ่นน้ำหอมจางๆบนหมอน เขาเดินไปเปิดหน้าต่างลมฝนพัดเข้ามาแรงจนม่านปลิวว่อน ทิศยืนพิงขอบไม้เก่าๆ หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดเบาๆว่าไปให้สุดละกัน เขาไม่รู้ว่าฝ้ายจะเจออะไรแต่เขารู้แค่ว่า เขาเองต้องอยู่ให้ได้ คืนนั้นบ้านทั้งหลังมืดสนิทฝนยังตกไม่หยุด เหมือนฟ้าจะร้องให้แทนเขา แต่น้ำตาของทิศไม่มีอีกแล้วมีแต่ใจที่แข็งขึ้นเงียบๆเหมือนดินแข็งตอนหน้าแล้ง เมียไปแล้วความรักก็ไปด้วยเหลือแค่ชีวิตที่ต้องเดินต่อด้วยขาสองข้างของตัวเอง ฝ้ายมาถึงเมืองใหญ่พร้อมพี่ตั้มและความหวังเต็มหัวใจ เธอคิดว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มบ้านเช่าใหม่เสื้อผ้าใหม่ทุกอย่างดูน่าตื่นเต้นไปหมด พี่ตั้มบอกว่าอยู่กับพี่สบายไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วคำพูดหวานจนฝ้ายหลงเชื่อสนิท ช่วงแรกๆทุกอย่างเหมือนฝันพี่ตั้มพาไปกินร้านหรูซื้อน้ำหอมซื้อกระเป๋าให้ ฝ้ายถ่ายรูปลงโซเชียลทุกวันเขียนแคปชั่นอวดชีวิตใหม่จนใครๆก็คิดว่าเธอโชคดี แต่ความจริงมันไม่ได้อยู่นานเหมือนแต่งหน้าทับแผลไว้แค่ชั่วคราว พอผ่านไปไม่ถึงสองเดือนพี่ตั้มเริ่มเปลี่ยนไปช้าๆเริ่มหายหัวบ่อยขึ้นเริ่มเสียงดังใส่ เขาบอกว่าเงินเริ่มตึงขอให้ฝ้ายช่วยหารายได้ไม่งั้นจะอยู่ไม่ไหว จากที่เคยอยู่เฉยๆ ฝ้ายต้องไปล้างจานในร้านอาหารตามสั่ง ทำทั้งวันจนหลังเปียกเหงื่อ น้ำมันจากกระทะกระเด็นใส่แขน ร้อนแสบแต่ต้องทน เพราะไม่มีทางเลือก เจ้าของร้านดุกว่าที่คิด ลูกค้าเสียงดัง ห้องพักก็แคบจนเดินยังเบียดกัน ฝ้ายเริ่มตื่นตีห้า กลับห้องอีกทีสี่ทุ่ม จากที่เคยสวยวันละหลายรอบ ตอนนี้แทบไม่มีเวลาส่องกระจก พี่ตั้มกลับมาดึกทุกคืน บางวันเมาหนัก บางวันหายไปทั้งคืนไม่บอกสักคำ ฝ้ายเริ่มจับได้ว่าเขาแอบคุยกับผู้หญิงอีกคนในโทรศัพท์ที่ไม่เคยให้เธอจับ ใจเธอเริ่มสั่น คำว่าไว้ใจ ค่อยๆละลายเหมือนสบู่โดนน้ำ เงินที่หาได้จากล้างจาน ถูกยึดไปเกือบหมด พี่ตั้มบอกว่าเอาไว้ใช้หนี้เก่า ฝ้ายถามว่าหนี้อะไร เขากลับตวาดใส่แล้วเดินหนีออกจากห้อง เธอได้แต่นั่งกอดเขาคนเดียวในห้องแคบๆ น้ำตาไหลเงียบๆข้างจานข้าวเย็น จากที่เคยฝันว่าเมืองจะให้ชีวิตใหม่ ตอนนี้เธอกลับรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรง ฝ้ายเริ่มโทรหาเพื่อนเก่า แต่ไม่มีใครสนิทพอจะช่วยเหลือ ทุกคนแค่ตอบสั้นๆแล้วเงียบหาย เธอเริ่มรู้ว่าเมืองนี้ไม่อบอุ่น ไม่มีรอยยิ้มจากเพื่อนบ้าน ไม่มีข้าวแกงราคาถูกข้างทาง ไม่มีใครเรียกชื่อเธอด้วยเสียงคุ้นๆ ไม่มีใครถามว่ากินข้าวหรือยัง มีแค่ความวุ่นวาย ควันรถ เสียงแตร กับหัวใจที่ว่างเปล่าทุกวัน ฝ้ายเริ่มคิดถึงบ้านเก่า คิดถึงลมกลางนา คิดถึงเสียงวัวตอนเย็น และที่เธอไม่กล้าพูดออกมาคือ เธอคิดถึงข้าวร้อนๆที่ทิดตักให้ทุกเช้า โดยไม่บ่นเลยสักคำ เธอหลับตาลงแล้วถอนใจยาว เมืองไม่ได้น่าอยู่เลย ถ้าไม่มีใครรักเราอยู่ในนั้น ฝ้ายเริ่มนับวันถอยหลัง ไม่ใช่นับวันรวย แต่นับวันที่จะได้หลุดจากชีวิตแบบนี้ พี่ตั้มเริ่มพูดน้อยลง หัวเราะน้อยลง แต่เสียงด่ากลับมากขึ้น จากที่เคยพาเดินห้าง ตอนนี้พาเดินตลาดมืด หาซื้อของใช้ราคาถูกแบบเหมา วันหนึ่งมีจดหมายมาส่งหน้าห้อง เป็นจดหมายทวงหนี้จากบริษัทรถยนต์ ชื่อคนค้ำคือฝ้าย ทั้งที่เธอไม่เคยเซ็น ไม่เคยรู้เรื่องรถคันไหนเลย พอถามพี่ตั้ม เขาแค่ตะคอกกลับว่าก็เธอเซ็นให้แล้วไงลืมหรือไง ฝ้ายหน้าชายืนอึ้งตรงหน้าห้องใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน นั่นคือวันที่เธอรู้แน่ๆว่าไม่ใช่แค่โดนหลอกให้รักแต่โดนหลอกให้หนี้ติดตัวด้วย พี่ตั้มไม่ได้รักเธอจริงเขาแค่ใช้เธอเป็นทางผ่านเป็นคนค้ำให้เป็นคนจ่ายแทน เจ้าหนี้โทรมาทุกวันฝ้ายต้องหนีเบอร์แปลกหนีเสียงเคาะประตูแรงๆเงินจากล้างจานเริ่มไม่พอใช้ข้าวต้องกินห่อเดียวต่อวันน้ำดื่มต้องซื้อน้ำถุง จากคนที่เคยสวยตอนนี้เธอผิวคล้ำหน้าโทรมเหมือนคนละคนกับตอนอยู่บ้านนอก เธอไปขอยืมเงินพี่ตั้มเขากลับผลักเธอจนล้มลงกับพื้นแล้วเดินหนีออกจากห้อง ไม่มีคำขอโทษไม่มีความแคร์มีแค่เสียงประตูปิดดังปังเหมือนตอกฝาโลง ฝ้ายก้มมองตัวเองบนพื้นหัวใจแตกละเอียดรู้สึกเหมือนหายไปจากโลก ไม่มีใครโทรหาเธอแล้วไม่มีคำถามว่าเป็นยังไงมีแค่บิลกับความเงียบเต็มห้อง ฝ้ายเริ่มไปยืมเงินเพื่อนร่วมงานบ้างก็ให้บ้างก็เฉยๆจนเธอเริ่มอายที่จะเอ่ยปาก บางคืนเธอร้องไห้แบบไม่มีเสียง กลัวคนข้างห้องได้ยิน กลัวตัวเองยิ่งดูน่าสมเพช ในหัวมีแต่คำถามวนๆกูทิ้งเขามาทำไมวะคนที่รักกูจริงอยู่ที่บ้านนาไม่ใช่เหรอ เธอนึกถึงวันฝนตกวันนั้นวันที่ทิศยื่นขันน้ำให้เธอล้างหน้าโดยไม่พูดสักคำแววตาทิศวันนั้นมันชัดขึ้นเรื่อยๆยิ่งตอนนี้ที่ไม่มีใครเหลือข้างตัว ฝ้ายหยิบกระเป๋าเก่านั่งนับเหรียญบนโต๊ะเหลือพอค่ารถกลับบ้านแค่เที่ยวเดียว เธอมองห้องที่เคยนึกว่าคืออิสระตอนนี้มันเหมือนกรงแคบๆที่ขังใจจนหมดแรง แล้วเธอก็ลุกขึ้นช้าๆหยิบถุงผ้าขาดขาดใส่ของสองสามชิ้นเดินออกจากห้องแบบไม่มีหันกลับ ฝ้ายลงจากรถสองแถวในมือมีถุงผ้าเก่าๆกับกระเป๋าลากใบเล็กที่ล้อเกือบหลุด เธอสวมเสื้อยืดซีดๆหมวกแก๊ปบังหน้าเดินช้าๆผ่านร้านชำที่เคยซื้อขนมตอนเด็ก ไม่มีใครจำเธอได้หรือบางคนจำได้แต่ไม่กล้าทัก เพราะเธอดูโทรมเกินจะเชื่อว่าเป็นฝ้ายคนเดิม บ้านทิศอยู่ท้ายหมู่บ้านทางลูกรังที่เคยเป็นทางรักตอนนี้เธอเดินอยู่คนเดียวในความเงียบ เสียงไก่ขันเสียงเด็กหัวเราะไกลๆมันไม่ได้ทำให้เธอยิ้มแต่กลับทำให้ใจเจ็บ ฝ้ายหยุดยืนหน้ารั้วไม้บ้านหลังเดิมที่เธอเคยอยู่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นบางอย่าง ทิศกำลังซ่อมยุ้งข้าวอยู่ข้างบ้านใส่เสื้อเก่าๆมีดินติดเต็มแขน แต่ดูสงบกว่าเดิมเยอะ ข้างๆมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนล้างตะกร้าผักหน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่ท่าทางขยัน มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งอยู่กลางลาน เรียกทิศเสียงดังว่าพอพาแม่หายมกดูหนูกระโดด ฝ้ายยืนนิ่งอยู่นาน ใจเต้นแรงแต่ขาไม่ขยับ เหมือนจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เธอมองภาพตรงหน้า เหมือนคนที่เคยมีโอกาสแต่โยนมันทิ้งไปเอง ทิศหันมามองพอดี สายตาเขานิ่งมาก ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้มไม่มีแววโกรธ เขาแค่พยักหน้าเบาๆ แล้วหันกลับไปซ่อมงานต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝ้ายรู้ทันทีว่าที่ตรงนั้นไม่มีที่ว่างให้เธอแล้ว ไม่มีคำว่ายินดีต้อนรับกลับมา ไม่มีคำด่าไม่มีการขับไล่ แต่มันชัดกว่านั้น คือการไม่ต้องพูดอะไรเลย เธอยืนอยู่นานจนแดดเริ่มแรง แล้วหันหลังกลับแบบช้าๆ เดินกลับทางเดิมแบบไม่เร่ง ผ่านต้นมะม่วงต้นเดิมที่ทิศเคยปีนเก็บให้เธอกินตอนจีบกัน ตอนนี้มันออกลูกเต็มต้น แต่เธอไม่ได้หยุดมองมันเหมือนเคย เพราะในใจมันแน่นจนมองอะไรไม่ชัด ฝ้ายไม่ได้กลับไปบ้านพ่อแม่ เพราะไม่กล้าเจอหน้าใคร เธอเดินตรงไปที่ตลาดเก่า ขอเช่าแผงเล็กๆขายของมือสอง วันแรกไม่มีคนซื้อ แต่เธอก็นั่งเฝ้าแผงทั้งวัน ไม่มีคำพูดมากไม่มีเสียงหัวเราะ มีแต่ความเงียบที่ทำให้เธอได้ยินเสียงในใจตัวเองชัดขึ้นทุกวัน เช้าวันอาทิตย์ ลมพัดเบาๆ ฝ้ายถือถุงผลไม้เดินมาช้าๆผ่านหน้าบ้านทิศ เธอไม่ได้ตั้งใจจะมา แต่ขากลับจากตลาดเหมือนเท้ามันพาเดินมาทางนี้เอง เธอหยุดยืนห่างจากรั้วบ้าน มองลอดพุ่มไม้เข้าไปเงียบๆไม่ให้ใครเห็น ในบ้านหลังเดิมที่เธอเคยอยู่ตอนนี้ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแบบธรรมดาธรรมดา ทิศกำลังกวาดลานบ้าน ข้างๆมีเด็กน้อยช่วยกวาดตาม แล้วก็หัวเราะออกมาเสียงใส ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ตรงเฉลียง ล้างถ้วยล้างชามอย่างขมักเขม้น ไม่พูดแต่ดูอุ่นใจแปลกๆ ฝ้ายมองภาพนั้นแล้วนิ่งไปนาน มุมปากเธอสั่นนิดๆ มือกำถุงแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่ความอิจฉา แต่มันคือความรู้สึกเหมือนหลุดจากโลกเดิมที่เคยมีแต่ทำหล่นหาย เธอเคยมีบ้านแบบนี้ เคยมีผัวที่ขยันแบบนี้ แต่เธอเลือกจะทิ้งไปเอง ทิศอุ้มเด็กขึ้นมาไว้บนแขน เดินไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วพูดอะไรบางอย่างเบาๆ ฝ้ายฟังไม่ออก แต่เห็นทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน สายตาที่มองกันมันเต็มไปด้วยความพอดี ไม่มีอะไรหรูหรา แต่มีอะไรบางอย่างที่เธอเคยมีแล้วทำหลุดมือไป เด็กน้อยหันมาทางรั้วพอดี ฝ้ายรีบก้มหน้าแล้วเดินหลบหลังต้นกล้วย หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอไม่อยากให้ใครเห็นเธอในสภาพนี้ ผมยุ่งเสื้อซีดถุงผลไม้ในมือมีแต่รอยยับ เธอยืนหลบอยู่นานแล้วเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง มองบ้านหลังนั้นเป็นรอบสุดท้าย ฝ้ายไม่ได้อยากได้เขากลับคืน เพราะรู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์แล้ว แค่เธออยากเห็นเขามีความสุข เพื่อจะได้บอกตัวเองว่าถึงจะพลาด แต่ไม่ได้พังทั้งหมด ฝ้ายหันหลังกลับ เดินผ่านทางเก่าๆด้วยฝีเท้าที่หนักแต่มั่นคงขึ้นกว่าเดิม กลางทางมีฝนตกลงมาหน่อยๆ เธอเงยหน้ามองฟ้าแล้วหลับตา ปล่อยให้ละอองน้ำซัดหน้าเบาๆ ไม่มีคำพูดไม่มีน้ำตา แต่ข้างในเหมือนอะไรบางอย่างมันไหลออกไปพร้อมกับฝน แล้วเธอก็พูดกับตัวเองเบาๆว่าดีแล้วแหละ เขาไม่ต้องเจ็บเหมือนเราอีกคน ฝ้ายยังคงขายของอยู่แผงเดิม ใต้ต้นมะขามใหญ่ริมตลาด ไม่มีหลังคาไม่มีไฟ มีโต๊ะพับตัวหนึ่ง ผ้าปูเก่าๆกับของมือสองวางเรียงกัน เธอนั่งพับเพียบอยู่หลังแผง ทุกเช้าเธอจะมาก่อนใคร นั่งเงียบๆมองคนเดินผ่านไปมา บางวันขายได้บางวันเงียบทั้งวัน เธอไม่ตัดพ้อไม่บ่น แค่ยิ้มบางๆให้คนที่ทักบ้าง แล้วหันไปจัดของต่อ หน้าเธอดูนิ่งแต่แววตามีเรื่องอยู่ข้างใน เหมือนคนที่เคยผ่านพายุหนักๆมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยร้องไห้ทุกคืน จนวันหนึ่งมันไม่ไหลอีกแล้ว ฝนต้นฤดูเริ่มตกลงมา ลมเย็นปะทะหน้าร้านเสียงดังกรุ้งกริ้ง ฝ้ายลุกขึ้นเก็บของอย่างช้าๆ ไม่รีบเหมือนคนอื่น เพราะรู้ว่าของที่เปียกก็แห้งได้ แต่ใจที่เปียกแล้วไม่มีใครซับ มันแห้งยากกว่าเยอะ บางวันเด็กนักเรียนแวะมาดูของ ฝ้ายจะยิ้มแล้วลดราคาให้ เหมือนแม่ค้าที่มีใจให้คนไม่มีตังค์ เธอไม่ได้รวยขึ้น แต่เหมือนได้อะไรบางอย่างกลับมาแทนเงิน มันอุ่นๆอยู่ข้างใน แม้ไม่มีบ้านสวยไม่มีผัวดีเหมือนใคร แต่เธอก็มีความสงบในมุมเล็กๆของชีวิต เธอยังไม่เคยกลับไปบ้านพ่อแม่ แต่ฝากเงินกลับไปให้ทุกเดือน เขียนโน้ตแนบไปว่ายังสบายดี เธอไม่ได้โกหก เพราะตอนนี้เธอสบายจริงๆในแบบที่ไม่ต้องหลอกตัวเองอีก ไม่มีพี่ตั้มไม่มีใครใหม่ มีแค่ตัวเองกับวันที่ต้องอยู่ให้ได้ทุกวัน ฝนหยุดตกแล้ว ตลาดเริ่มคึกคักอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเล่นขายเสียงหัวเราะให้ฟรี ฝ้ายมองแล้วก็ยิ้ม ยิ้มแบบไม่ฝืนไม่เสแสร้ง ยิ้มแบบคนที่ยอมรับทุกอย่างแล้ว เธอไม่ได้อยากย้อนเวลา ไม่ได้อยากเริ่มใหม่ แค่อยากอยู่ให้ดีในวันที่ยังมีลมหายใจ บ้านทิศยังอยู่ที่เดิม แต่ฝ้ายไม่ผ่านไปอีกแล้ว เธอรู้ว่าบางอย่างควรเก็บไว้ในความทรงจำ ไม่ได้ลืม แต่ไม่ย้ำ ไม่ตัดพ้อไม่ขอคืน แค่ยิ้มให้กับสิ่งดีๆที่เคยมี ฝ้ายเงยหน้ามองฟ้า บอกกับตัวเองเบาๆว่า ชีวิตจริง มันไม่ได้สวยหรอก แต่มันก็ยังไปต่อได้ และสุดท้ายของความรักไม่ใช่ต้องได้ครอง แต่คือการได้รู้ว่า คนที่เราเคยรักมาก เขามีความสุขดีแล้วจริงๆ